สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วจ้า
อะไรอีก
ไม่ต้องโทรมานะไลฟ์สดอยู่
อะไรเหี้ยอะไรมึงกินข้าวไหมเนี่ยเขาหิวข้าวเข้าใจไหมหน้าใครนะโอ้
ก็กูเล่าข่าวเขมรอยู่แค่นี้แหละ
ขอข้าวกินหน่อยขอกินข้าวหน่อย
ไม่ไม่เดี๋ยวกูโทรหาโม
โทรหาโทรหาแล้วเดี๋ยวก็รับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ มาเจอกันอีกแล้วนะ สวัสดีค่ะหนึ่งท่านนะรับชมตรงนี้ทำอะไรกันบ้าง เออ อยู่ไหน รับชมที่ไหนกันบ้างนะคะ รับชมที่ไหนกันบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะ อ่าสวัสดีหนึ่งท่านค่ะ วันนี้มาเล่าข่าวกันเหมือนเดิมนะคะ เออ ญี่ปุ่นเตรียมเก็บภาษีคนโสดเดือนละ ห้าร้อย ถึง สามร้อยยี่สิบ บาท เริ่มเมษายนนี้ด้านชาวเน็ตญี่ปุ่น ถกกันหนักว่าแก้เด็กเกิดน้อยหรือเพิ่มภาระคนทำงาน เออ ขอบคุณเซเพจเจโดล่าดิกนะฮะ เออ คุณผู้ชม เรื่องของผัวผัวเมียเมียก็ยังมีอีกเช่นเคยนะคะ สิ่งที่ห้ามปรามหรือ คุมพฤติกรรมของตนไม่ได้รู้แม้รู้ว่าผิดนะฮะ เออ คุณผู้ชมค่ะ สองคนเข้ามานะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องของชายแดนอีกเหมือนเดิม นะคะ นี่ล่าสุดนะคะข่าวสดบอกว่าเผยมีคนยก barrier ออกนะจนรถตู้ไม่รู้ลง นะคะกลับไปกับรถนะคะใต้สะพานคลองโคลนแขวงทางหลวงสมุทรสาคร นะคะเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมผู้ฟังแปดท่านตรงนี้นะคะเรามาพูดคุยกันเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาอีกเช่นเคยค่ะนะคะขออภัยด้วยเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้ดิฉันคันขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฝุ่นบริเวณนี้เยอะนะคะ เมาส์มอยกันได้คุณผู้ฟังนะคะเออเอานี่ออกดีกว่า นะเอานี่ออกก่อน สวัสดีสิบแปดท่านด้วยนะคะเมาส์มอยกันเหมือนเดิมนะเจอกันนะคะหลังปีใหม่อีกแล้วทักทายคุณเต็นค่ะทักทายคุณเอ่อ เป๊ปสหายหน้าค่ะฮัลโหลนะคะ เจอกันเมาส์มอยกันอีกเช่นเคยคุณแม่นะคะหวัดดีหวัดดีค่ะนะคะเมาส์มอยอ่านข่าวกันนะคะชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคุณแม่ นะคะทักทายคุณมิลินค่ะทักทายนะคะ อืม อย่าลืมนะคะเหลือเวลาอีกหกชั่วโมงสุดท้ายในการลงทะเบียนเลือกตั้งนะคะคุณกวินค่ะสวัสดีคุณกวินนะเมื่อกี้อ่านผิดนะคะคุณชื่อคุณกวินใช่ไหมคะขอบคุณค่ะฝากกดติดตามให้ดิฉันด้วยมันวันนี้นะคะรอคนเข้ามาเรามาเมาส์มอยเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะแล้วก็เรื่องของภัยต่างๆนะคะเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองต่างๆคุณผู้ฟังวันนี้ประมวลผลวันนี้นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอะไรบ้างในประเทศแล้วก็ต่างประเทศคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องของเวเนซุเอลากับสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะเมาท์มอยกันนะคะ วันนี้ก็เห็น โหนกระแสนะคะก็เปิดใจเมียหลวงท้องแปดเดือนนะคะถูกภัยนะคะแท้งคุกคามจับได้สามีทหารไปเป็นชู้กับ นะคะไปเป็นชู้กับครูสาวรุ่นพี่แก่กว่าสิบปีเจอแชทนะคะรับสวิวทำใจสลายแต่ทนได้เก็บหลักฐานรอถึงวันที่พร้อมฟ้องชู้นะคะก็มีเรื่อง ต่างๆนานานะคะเข้ามาให้เรานะคะ นะจำผมได้จำได้แน่นอนค่ะคุณเจน้องนะคะ เออจำได้แน่นอนทักทาย คอมเมนต์ด้วยนะคะกดไลค์ด้วยให้พี่ด้วยนะคะเพื่อเมาส์มอยการวันนี้สามสิบสองท่านตรงนี้นะคะรอคุณผู้ชมเข้ามาเดี๋ยวเรามาอ่านข่าวสารประจำวันทั่วไปให้กันฟังนะคะ เออมีอะไรกันบ้างนะคะ เดือนหน้านะคะจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นคุณแม่นะคะ เดือนหน้าผมกดเยี่ยมไปแล้วครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเรามาเมาส์มอยกันนะคะกดติดตามให้ดิฉันด้วยนะคะคุณกวินกดติดตามให้ดิฉันด้วยนะคะมาเมาส์มอยกันนะคะ เออ สิ่งต่างๆที่อยู่บนตลกพี่ตลกมากโอเค ตลกคนนี้ใช่ไหมคะหรือว่าตลกดิฉันอย่าเพิ่งตลกค่ะเดี๋ยวดิฉันขึ้นเดี๋ยวฉันพูดเรื่องของประเด็นต่างๆให้ฟังค่ะสวัสดีคุณเอ่อมดด้วยนะคะมดเซมนะเมาส์มอยกันวันนี้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในประเทศเราบ้างนะคะเออก็มีเรื่องต่างๆนานาที่พูดคุยกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของกัมพูชาเอง นะคะเป็นยังไงกันบ้างใครที่ติดตามข่าวสารนะคะ ได้ครับเดี๋ยวผมมาใหม่ครับกดติดตามให้พี่ก่อนก่อนออกไปนะคะ คุณกวินกดติดตามให้ดิฉันก่อนก่อนออกไปค่ะนะคะเพื่อจะได้พูดคุยกันนะคะคุณแม่เป็นยังไงกันบ้างปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ นะคะปีใหม่นี้ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างเดินทางกันกลับกันหรือยังนะคะ เออพี่ครับผมกดติดตามพี่แล้วขอบคุณมากตัวเองนะคะขอบคุณน้องเจเจมากนะคะวันนี้ขอบคุณน้องเจมากนะคะรับชมกันที่จังหวัดไหนพูดคุยกันมานะคะรับชมกันที่จังหวัดไหนพูดคุยกันมาได้นะคะ นี่เขาบอกว่ารวมไทยสร้างชาติเสนอนโยบายเกษตรข้าวตันละ หมื่นห้าพัน ปาล์มกิโลละหกบาทปุ๋ยรัฐราคาถูกเลือกตั้งหกเก้านะคะเออนโยบายนี้ได้ยินมานานแล้วนะคะเรื่องของ เสนอเนี่ยข้าวตันละ หมื่นห้าพัน นี่ถ้าอยากให้เกษตรกรนะคะลืมตาอ้าปากได้ก็โปรดค่ะนะฮะก็ส่งใจให้พรรครวมไทยสร้างชาติได้นี่นั่นนู่นนี่นะคะเพื่อเข้ามาบริหารแล้วก็เราก็ได้ค่ะ อืมคุณแม่นะคะเป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาดูที่เพจของกองทัพภาคที่สองมีอะไรเคลื่อนไหวอีกหรือไม่นะคะก็ส่งกำลังใจให้พี่ทหารแนวหน้าด้วยนะคะ อืมเขาบอกว่า นี่ สิ่งต่างที่เกิดขึ้นบนกองทัพนะคะ เออก็บอกว่าเขาบอกว่าคอรมอรับทราบมาตรการค่าดูแลครองเอ่อครองชีพเพิ่มโอกาสการค้าลดผลกระทบชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองทักทายน้องไปเล่นเกมก่อนโอเค กดติดกด กดไลค์พี่ก่อนออกไปนะกดไลค์ก่อนกดไลค์คอมเมนต์ก่อนนะคะโอเคกดไลค์แล้วคอมเมนต์แล้วโอเคนะคะทางกองทัพภาคที่สองผมไปเล่นเกมก่อนครับพี่โอเคจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะหนูนะคะ ก็คือ ตอนนี้นะคะเรื่องของข่าวชายแดนก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะเพราะว่าดิฉันก็มาส่องในเพจกองทัพภาคที่สองนะคะก็อย่าลืมนะคะให้กำลังใจพี่ๆทหารด้วยนะที่สูญเสียไปนะคะส่วนชายแดนไทยกัมพูชาเรายังคงติดตามอยู่เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าฮุนเซนจะมาในท่าทีไหนอีกนะคะในอนาคต ฝากกดติดตามให้ดิฉันด้วยนะคุณแม่นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะการรับชมพูดข่าวกันนะคะใน ในแวดวงสื่อต่างๆคุณผู้ฟัง นะคะ อืม ข่าวสารบ้านเมืองที่เราต้องมาคุยกันในวันนี้นะคะ คือเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าก็จะมีการเลือกตั้งนะคะ เกิดขึ้นนะคะ อย่าลืมมีเวลาถึงเที่ยงคืนวันนี้นะคะ เลือกตั้งสสล่วงหน้า และประชามตินอกเขตคุณแม่ อย่าลืมนะคะ ใครที่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ไปคุยกันได้ทักทายกันได้นะคะ ไปลงทะเบียนตามที่เขาแจ้งไว้นะคะ ตามเงื่อนไขต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่นะคะ เรื่องของต้นปีแบบนี้อย่าลืม อย่าลืมเรื่องของการเสียภาษีด้วยคุณผู้ฟังนะคะ เรื่องต่างๆนะคะ เออ ความใจสู้ของหมู่เพลงนะคะ เหยียบระเบิดขาที่เก้าด้วยศักดิ์ศรีของทหารช่างนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้หมู่เพลงด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ คันจมูก คือดิฉันมานั่งมุมเนี้ย มันคัดจมูกตลอดเลย มันน่าจะมีฝุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คันมากๆเลยตรงเนี้ยนะคะ อ่า ยี่สิบเอ็ด ท่านตรงนี้ดิฉันงงว่า คือตั้งแต่ดิฉันไลฟ์มาเนี่ย คนไม่ขึ้นเหมือนเดิมเลยนะคะ สามสิบสาม ท่านสวัสดีค่ะ เมาส์มอยนะคะ เมาส์มอยกันเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองนะคะ เมาส์มอยกัน เมาส์มอยกันนะคะ นี่อย่าลืม วันสุดท้ายของการลงทะเบียนเลือกตั้งและประชามติล่วงหน้าแล้วนะคะ เสียงของคุณมีความหมายประเทศไทยต้องการเสียงของคุณค่ะ Your voice matter Thailand needs it นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณโอปอล์นะคะ Miss World สองพันยี่สิบห้า คุณผู้ฟัง สามสิบแปด ท่านตรงนี้ได้โพสต์ไว้ อย่าลืมไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยนะ หรือประชามติล่วงหน้า คุณแม่ อย่าลืมนะคะ อืม สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนรอบโลกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวเนซุเอลาเองต่างๆนะคะ นี่เขาบอกว่าเสริมความคล่องรับต้นปีฟรีดอกเบี้ย สาม เดือนนะคะ จำนำทรัพย์รับและจำนำรัฐวงเงินไม่เกิน ห้าพัน บาทตลอดเดือนมกราคมนะคะ ขอขอบคุณช่อง เจ็ด ด้วยนะ เอช ดี News นะคะ คือเราสามารถพูดคุยกันได้นะคุณผู้ฟัง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ อืมเรื่องเปิดด่านนี้ยังไงคุณแม่ ใครพอจะรู้นะ สามสิบห้า คนตรงนี้ เรื่องของการเปิดด่านเป็นยังไงกันบ้างคะ จริงหรือไม่อย่างไรนะคะ เปิดด่านเนี้ยจริงไหมนะคะ กัมพูชาเรียกร้องให้เปิดด่านนะคะ เออ ส่วนเรานะคะ ก็คงจะไม่เปิดหรอกค่ะนะคะ อย่างที่เราทราบกัน กัมพูชาก็ไม่ใช่คนที่ อืม ดอสระอีค่ะ นะคะ ก็พูดคุยกันได้ค่ะพูดคุยกันได้ พูดคุยกันได้ค่ะ อ่ามาแล้วสี่สิบสี่ท่านตรงนี้สวัสดีจ้าคุณแม่ สวัสดีจ้าคุณแม่ค่ะนะคะมาเมาส์มอยกัน สถานการณ์บ้านเมืองของเรานะคะเป็นยังไงกันบ้างคุณแม่ คุยกันได้คุยกันได้ค่ะ นะคะ อืม ช่วงนี้นะคะวันที่ห้าของปีแล้วไปทำบุญกันไหนบ้างรับชมกันที่จังหวัดไหนบ้างนะคะดิฉันรอคนขึ้นน่ะดิฉันก็อยากจะพูดข่าวทั่วไปนะ เออก็ต้องรอกันก่อนนะคะ ยี่สิบสี่ท่านนะคะ เรื่องของผัวผัวเมียเมียนี่มีให้เห็นตลอดนะ อุ๊ยอะไรเนี่ย นักท่องเที่ยวชาวอินเดียร้องถูกแก๊งต่างชาติหลอกขายสมุนไพรสูญเงินกว่า สี่จุดสาม สี่หมื่นสามพัน บาทปัญหาซ้ำซากของเมืองพัทยานะคะ โอ้ยเนาะ อ่าสิบห้าท่านนะคะเดี๋ยวเล่าข่าวกัน เขาบอกว่าอะไร เสียงดังฟังชัดชาวบ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วสาดน้ำปลาร้าใส่นักข่าวอ้างนำเสนอข่าวบิดเบียนอุ้ยแรงมากคุณแม่ แรงมาก จะไปสาดทำไมอ่ะ แรงอ่ะ คุณแม่เดี๋ยวหนูจะโดนไหมเนี่ย <laughs> เสนอข่าวบิดเบียน อันนี้จริงหรือ fake news อ่ะ ว้ายจริงหรอ น้ำปลาร้าอย่าสาดกันเลยค่ะถ้าเป็นเรื่องจริงนะ อ่ายี่สิบสองท่านอ่าเดี๋ยวบอกว่าหยุดขู่เรื่องยึดกรีนแลนด์นายกเดนมาร์กย้ำชัด นะไม่ได้มีไว้ขายนะคะเออ เดนมาร์กสวนกับทรัมป์นะฮะหยุดขู่เรื่องยึดกรีนแลนด์นะฮะย้ำชัดไม่ได้มีไว้ขายขณะที่ทรัมป์อ้างต้องการกรีนแลนด์เพราะเหตุผลด้านความมั่นคงและเดนมาร์กไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ เออยังไงยังไงเล่ามานะคะ เออข่าวสารบ้านเมือง คือช่วงนี้เด็กวัยรุ่นเนาะบางคนก็นะคะ ไปพัวพันกับเรื่องของโยอะไรต่างๆนะคะก็ทำให้สตงสตินะคะเออแทนที่จะทำงงทำงานเนาะ กับทำไปทั่วก่อ เหตุต่างๆคุณแม่ นะคะ ก็เหนื่อยใจเมื่อเกิน อุทาหรณ์คนอยากผอมนะคะ เคสหญิง ยี่สิบ ปี ซื้อไข่พยาธิมากินหวังลดน้ำหนัก สุดท้ายซีดกระจายลามถึงสมอง ว้าย นะคะ อุ๊ยแรงมากคุณแม่ ห้ามกินไข่พยาธิ โอ้ยใครจะไปกล้ากิน คือรถ โอ้ย แรงมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ คุณแม่ สวัสดีค่ะ อ่ะ ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดด้วย กดด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันไม่กินข้าวเย็นเลยนะคะ อาจจะเป็นแบบเพลียๆหน่อยนะคะ Energy ไม่ค่อยมีเลยนะคะ Energy ไม่ค่อยมีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพักผ่อนนะคะ คือดิฉันแบบว่า เออ อยากแบบว่า อยาก อืม ลดโซเดียมนิดนึงค่ะ เอารับชมกันที่จังหวัดไหนบ้างนะคะ ลองพูดคุยกันนะคะ นี่เลยช่วงนี้นะคะ จะเข้าสู่การเลือกตั้งแล้วคุณแม่นะคะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามา การหาส่งหาเสียงอะไรต่างๆ คุณแม่ขานะคะ อย่าลืมด้วยนะคะอ่ะ ยี่สิบสอง คนกด Subscribe ติดตามให้ดิฉันด้วยนะคะ ข้างบนนะคะ เรื่องของข่าวชายแดนไทยกัมพูชาดิฉันยังหาไม่เจอนะคะ เพราะว่าน่าจะมีเรื่องต่างๆนานานะคะ ข่าวในประเทศเราให้ติดตามให้ดิฉันด้วยนะคะ เออ อย่าลืมส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารไทยกันด้วยอีกเช่นเคยนะคะ ก็ยังทำหน้าที่กันอยู่นะ เออ นะคะ ทุกแนวหน้าแนวหลังนะ การจราจรสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพนะคะ ช่วงผ่านอยุธยาวิกฤตนะคะ ปริมาณรถหนาแน่นเมื่อคืนนะคะ ทุกช่องจราจรประชาชนสิ้นสุดนะคะ การเฉลิมฉลองปีใหม่จากภาคเหนือนะคะ พบรถติดสะพานช่วงหนาแน่นช่วงอำเภอบางปะอินนะคะ แถวแนวแถวเหยียดเลยค่ะ สลับหยุดนิ่งคาดว่าปริมาณรถจะหนาแน่นตลอดทั้งคืนก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก เดลินิวส์ ด้วยนะคะ เออ สิ่งต่างๆที่เราต้อง ดูแลตัวเองก็คือเรื่องของสุขภาพคุณแม่นะคะดิฉันก็ตอนนี้ก็เริ่มดูแลสุขภาพตัวเองก็คือดิฉันก็จะออกกำลังกายนะคะแล้วก็ งดของมันของทอดอะไรไปนะคะเพราะว่าดิฉันก็บวมมากนะคะก็เนี่ยปีนี้แหละดิฉันก็จะตั้งใจจริงๆนะคะคุณคุณแม่ นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ อ่ะยี่สิบห้าท่านอย่าลืมกดติดตามให้ดิฉันด้วยนะคะติดตามให้ดิฉันด้วยคือช่วงนี้เป็น เอ ไอ เป็นอะไรไม่รู้นะไม่ดันช่องฉันเลยนะดิฉันก็พูดคุยกันอยู่นะตั้งแต่ปีใหม่มาดิฉันไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันพอมาไลฟ์แล้วคนไม่ค่อยขึ้นเลยอะค่ะ อืมนอยอะนอยลูกเพจมากเลยอะปีใหม่แล้วไม่ชมกันเลยเหรอหลังปีใหม่อ่ะ นะคะกดติดตามให้ดิฉันด้วยนะขอบคุณที่กดใจให้ดิฉันด้วยนะคะข่าวชายแดนตอนนี้เริ่มซาแล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วค่ะรูปรูป background แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีนะคะเรื่องข่าวสารบ้านเมืองทั่วไปนะคะประเด็นก็คือช่วงนี้ก็จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนั่นแหละนะคะช่วงนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ดิฉันก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะคน อยากเลือกอะไรก็เลือกเลยค่ะตามใจชอบนะคะคิดว่า ใครจะเข้ามาทำเพื่อประชาชนนะคะก็เอาคนนั้นแหละนะคะประมาณนั้น เออยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องดิฉันด้วยนะคะกด subscribe ดิฉันด้วยกดติดตามให้หน่อยค่ะคุณแม่ คุณผู้ชมทุกคนค่ะยี่สิบสองคนตรงนี้นะคะฝากกดติดตามให้ดิฉันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะเพื่อเติบโตไปด้วยกันนะฮะดิฉันเคยมีช่องหนึ่งนะคะคนติดตามประมาณ สามหมื่น แต่ว่ามันหลุดไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่องนี้ดิฉันก็เลยทำใหม่นะคะมาเมาส์มอยกันเรื่องข่าวสารบ้านเมืองทั่วไปนะพูดคุยกันได้ตลอดเวลานะคะเออก็จะมีคลิปช็อตที่เป็นคลิปแบบว่าลงแบบขำๆจอยๆกันบ้างคุณแม่เดี๋ยวมาเจอกันในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราก็จะเมาส์มอยกันเรื่องทั่วไปอีกเช่นเคยช่วงเช้าดิฉันก็จะปลีกตัวมาคุยให้ได้แน่นอนค่ะยังไงก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะฝากกด subscribe กดหัวใจให้ดิฉันด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้ดิฉันลาไปก่อนเมาส์มอยกันวันหน้าค่ะสวัสดีค่ะ